ในสุดเราก็เดินทางมาถึงรุ่นที่3คุณผู้ชมนี่คือ Samsung Galaxy S22 Ultra ที่เขาบอกว่ามี S Pen นะคะในตัวเป็นครั้งแรกของ S Series จริงๆมันก็ โทษมัน Galaxy Note ชัดๆเลยนะคุณผู้ชมอ่ะถ้าพี่อยากจะบอกว่ามันคือ S Ultra มี S Pen ครั้งแรกก็ตามนี้เลยละกันถ่ายทุกคนพร้อมกันแล้ว Intro มา
面白い明るいかわいいモダン。
สำหรับรุ่นนี้นะคะก็เป็นครั้งแรกของ
StepGeek。
S Series นะคะที่มีตัวของ S Pen และคำถามยอดฮิตเลยผมสามารถซื้อ S Pen ไปใช้กับตัว Plus และตัวธรรมดาได้หรือไม่คำตอบคือไม่ได้นะจ๊ะก็คือมันไม่ทำกระจกมารองรับนะคะเห็นไหมมันไม่ได้ดังนั้นใครที่อยากจะใช้ S Pen เนี่ยคุณก็จะต้องซื้อตัว Ultra เท่านั้นนะจ๊ะถือว่าคำถามนี้จริงๆแล้วก็อาจจะถือว่าเราบอกคนที่ไม่ทราบไม่ผิดค่ะก็ช่วยกันเราก็ไม่ได้ทราบทุกอย่างเหมือนกันแต่อันไหนเรารู้เราก็ช่วยกันแบ่งปันนะคะมันถึงจะสังคมจะน่าอยู่โอเคไหมคราวนี้ตัว Ultra เนี่ยมันมีอะไรน่าซื้อกว่าตัว Plus กับตัวธรรมดาบางพี่จริงๆโอ้โหเยอะมากนะคือสมเป็นรุ่นพี่ใหญ่อะหลายๆอย่างมันมาแบบเต็มตะข้อล่อเต็มแข้งมากๆโอเคขออนุญาตพูดถึงตัวแรกก่อนเลยละกันนะคะสำหรับตัวนี้เนี่ยนะคะเราคงจะได้เห็นชัดๆแล้วว่าตัวเนี้ยมันมี S Pen เนี่ยอยู่ในตัวเครื่องใช่ไหมคะแล้วก็ขอบจอเนี่ยจะเป็นแบบโค้งหลายๆคนก็เอาตรงนะไม่ชอบก็เกลียดเลยเพราะว่าตัวขอบจอโค้งเนี่ยติดกระจกอะไรอะไรก็แตกกันแบบง่ายมากเพราะว่าขอบจอมันโค้งถึงขนาดแบบบริษัทผู้ผลิตฟิล์มเนี่ยเขาถึงขนาดต้องออกรับประกัน1ปี2ปีอะไรกันมาเลยนะเพราะว่ามันแตกกันแบบมันแตกกันง่ายนะอันนี้ก็ถ้าอย่างที่บอกถ้าไม่ชอบก็เกลียดเลยคือถ้าชอบคือหรูหรามีคลาสไฮโซแต่ถ้าไม่ชอบคือเปลี่ยนฟิล์มกระจกบ่อยมากเปลืองตังค์นะคะตอนนี้เขามีฟิล์ม hydrogel คุณผู้ชมก็คือมันจะแบบโค้งตามนะแต่เราบอกเลยมันก็ลอกค่อนข้างง่ายแหละเราก็ลองมาแล้วมันก็แต่ว่าถ้ามีรุ่นดีๆเดี๋ยวจะมาแนะนำแล้วกันเนาะคือตัวนี้เหมาะกับการต้องใช้คำว่า Ultra มาเพราะว่าตัวเครื่องนี่โอ้โหพรีเมียมหรูหราดูมีตังค์มากๆนะคะมาพร้อมกับ One UI ที่เป็นเวอร์ชัน4 เหมือนกันหลายๆอย่างเนี่ยนะคะก็คือมีการปกป้อง privacy นะคะตามหลักของ One UI เวอร์ชัน4 เช่นการปิดไมโครโฟนทั้งเครื่องก็คือใช้ไม่ได้เลยนะคะสักแอปพลิเคชันเดียวเผื่อใครดักฟังตัดทิ้งหมดหรือว่า Camera Access ถ้าใครที่กังวลว่าโอ้โหตอนนี้มีคนแอบดูใช่ไหมนะกล้องใช้โดนแฮกหรือเปล่าปิด Camera Access นะจบนะคะสแกนใบหน้าที่ผ่านกล้องหน้าก็จะใช้ไม่ได้ไปด้วยต้องกลับมาเปิดตรงนี้ก่อนนะคะอันนี้ก็จะเป็น privacy นะคะซึ่งเราจะเห็นได้เลยว่าเวลาเราเปิดนะคะปุ๊บตัวนี้จะขึ้นมาเลยว่านี่คุณใช้กล้องอยู่นะเห็นไหมปุ๊บนี่เราใช้วิดีโออยู่ใช่ไหมเรากดปุ๊บโป๊ะนี่นะคะทั้งกล้องและไมโครโฟนใช้อยู่อันนี้ก็จะเป็นในเรื่องของ privacy ที่ทางด้านของ One UI เวอร์ชันใหม่เนี่ยใส่เข้ามาให้นะคะซึ่งอันนี้ดีมากๆเลยทำให้เรารู้สึกปลอดภัยมากขึ้นจุดขายของมันคืออะไรบ้างนะคะเริ่มต้นจากตัวเครื่องก่อนนะคะนี่คือสีเบอร์กันดี้นะคะที่หลายๆคนเนี่ยบอกเลยว่าอยากได้มากแต่ว่าจะบอกว่ากระซิบเลยนะเพื่อนนดุจเนี่ยไปซื้อออนไลน์ที่เป็นสีแดงกันเยอะมากเลยทีเดียว <laughs> เขินเลยว่ะคือว่าเป็นสีแดงปุ๊บเนี่ยเราว่ามันก็สวยนะแต่ว่าหลายๆคนชอบสีดำแต่ว่าที่นดุจประหลาดใจมากคือคนชอบสีขาวเยอะมากหมดแล้วว่ามันก็สวยคนละแบบจริงๆนะสีนี้มัน มันคล้ายๆแบบมันจะไม่แดงซะทีเดียวมันจะออกแบบกึ่งกึ่งม่วงๆหน่อยนะใครที่คิดว่าเบอร์กันดี้มันจะแดงหรือเปล่าพี่จริงๆมันแบบออกแนวม่วงๆแบบมันเท่ดีนะเราว่ามันเท่ดีมากๆนะคะคราวนี้มาดูสเปคกันบ้างดีกว่าเนาะเริ่มต้นจากหน้าจอก่อนแล้วกันนะคะหน้าจอเนี่ยจะมีขนาด 6.8 นิ้วนะคะความละเอียดเนี่ยคือ Quad HD+ นะคะเป็นจอแบบ Dynamic AMOLED 2X เหมือนกันแต่ว่าที่พิเศษก็คือว่าตัวนี้เนี่ยจะมีการปรับค่าตัวของ Adaptive Smoothness หรือว่าตัวของ refresh rate หน้าจอนะคะตัวนี้เนี่ยที่ละเอียดมากๆนะคะเริ่มต้นกันที่ 1 ใช่แล้วคุณผู้ชมมองไม่ผิด 1 ถึง 120 Hz เลย อันนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะคะ1ถึง 120 Hz นี่คือเวลาภาพมันนิ่งๆเงี้ยอย่างเงี้ยสมมตินะสมมติอาจจะอยู่ที่ 1 ก็ได้ประหยัดแบตเตอรี่ไม่ต้องกินพวกนี้ NPU คิดให้หมดอย่างที่เราได้พูดคุณผู้ชมไปว่าตอนนี้เนี่ย Samsung ประสานงานกับตัวของชิปเซ็ตนะคะแล้วก็ทำงานร่วมกับ One UI เนี่ยก็คือทำให้ทุกอย่างเนี่ยผ่านการคำนวณด้วย NPU ทั้งหมดนะคะก็คือ Wi-Fi ก็ดูแล้วประหยัดแบตได้ไหมถ้าไม่ต้องแรงมากก็ไม่ต้องแรงและบางรุ่นเนี่ยดูแบตเตอรี่น้อยลงบางคนถึงขนาดพูดนะเฮ้ย S22 22 Plus แบตมันดูน้อยลงหรือเปล่าพี่อะไรอย่างเงี้ยคือ Samsung บอกมาเลยว่ามันน้อยลงก็ไม่สำคัญเพราะว่า1ซอฟต์แวร์เขาฉลาดขึ้นอย่างที่2คือชิปเซ็ตนะคะที่มีขนาด 4 นาโนเมตรเนี่ยมันกินไฟน้อยลง Samsung บอกมาเลยว่าแม้ว่าจะแบตน้อยลงแต่ฉันใช้งานได้นานขึ้นอันนี้เขาบอกมาเลยวันนี้เรามาดูกันต่อว่ามันมีอะไรน่าสนใจอีกนะคะตัว One UI 4 เนี่ยมันมีอะไรหลายๆอย่างให้เราเล่นมากแต่ว่าเราก็ทำการทดสอบให้กับคุณผู้ชมเนี่ยได้ดูไปเรียบร้อยนะคะด้านข้างนะคะก็ตัวของ sidebar เนี่ยก็ยังมีมาให้เราอยู่พอจอมันใหญ่ขึ้นเนี่ยเราว่ามันก็จะมีข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่าเวลาที่เราจะใช้ศอกหน้าจอเนี่ยมันก็จะใช้งานได้ง่ายขึ้นเพราะว่าตัวหน้าจอเนี่ยมีขนาดที่ใหญ่ขึ้นดังนั้นเวลาที่เราใช้เนี่ยคือสะดวกมากขึ้นนะคะแล้วก็ปากกา S Pen เนี่ยมันแทบจะเป็นไม้ตายเลยว่าได้นะคะว่านี่คือสิ่งที่มันคือโน้ตอ่ะมันคือ Galaxy Note สมมติว่าคุณแบบเดี๋ยวดูบอกเลยนะไปถ่ายรูปมาใช่ไหมสมมติรูปนี้นะคะแล้วเราเนี่ยอยากจะเขียนหน้าจอใช่ไหมเราแตะปุ๊บเนี่ยแล้วเราก็กดคำว่า Screen Write นะคะจับหน้าจอปุ๊บแล้วเราก็เขียนได้เลยนะคะ I love this นี้เป็นต้นนะคะก็สวยงามดีสีไม่ชัดใช่ไหมเปลี่ยนซะหน่อยปุ๊บสีดำดีกว่าเนาะปุ๊บนะคะก็เป็น I love this นะคะประมาณนี้ก็ง่ายขึ้นนะคะการมีปากกากับหน้าจอขนาดประมาณนี้เนี่ยเราคิดว่าก็คือโน้ตอ่ะ <laughs> ก็คือโน้ตอ่ะดีกว่าถามว่าดีกว่ารุ่นเก่าไหมดีกว่าเพราะรุ่นเก่าเนี่ยไอตัว Ultra เนี่ยทุกคนต้องไปซื้อเคสมาแยกแล้วก็ต้องมาเก็บปากกาซึ่งผลลัพธ์คือหนาเตอะเลยมันยืดออกมาแบบมันใหญ่อะแล้วน้องนดุจนี้ซื้อมาใช้แป๊บนึงคือแบบไม่เอาแล้วอะคือมันหนาแล้วมันเกะกะแล้วน้ำหนักก็เยอะมากนะคะสุดท้ายเนี่ยถึงขนาดไม่เอากันเลยทีเดียวนะคะเพราะตัวเครื่องเนี่ยตัว Ultra ตัวนั้นก็หนักมากนะ200 ขึ้นอยู่แล้วถ้าจำไม่ผิดตัวนี้229 กรัมน้ำหนักก็อยู่ในเกณฑ์ที่ก็ไม่ได้เบาใส่เคสเพิ่มไปใน250ต้องได้เห็นนะคะนั้นก็ต้องคำนวณในเรื่องของน้ำหนักแล้วก็การพกพาด้วยว่ามันเหมาะสมกับเราหรือเปล่าการมี S Pen มาอยู่ในเนี้ยก็แน่นอนว่าความเกะกะในการติดเคสน้อยลงนะคะแบบนี้ก็ดีมันก็คือโน้ตนั่นแหละพูดกันหลายรอบเหลือเกินก็ใช่ คราวนี้มาดูตัวกล้องหลังนิดนึงนะคะ ตัวนี้เป็นไฮไลท์สำคัญเลยนะคะ นอกจากจะใช้ตัวของเซ็นเซอร์ที่มีความละเอียดตามที่คุณผู้ชมได้เห็นอยู่ตอนนี้แล้วนะคะ สูงสุดเนี่ยคือ 108 ล้านพิกเซลเนี่ยยังมีตัวของกล้อง telephoto ความละเอียด 10 ล้านพิกเซลนะคะที่มี optical เนี่ยอยู่ที่ 10 เท่าด้วย อันนี้ก็ดูน่าสนใจมากๆนะคะ นอกจากนั้นเนี่ยตัว OIS กันสั่นนะคะ ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าจะมีทิศทางในการขยับตัวเนี่ยปกติ OIS กันสั่นมันจะตึ๊ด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 อย่างเงี้ยนะอันนี้มันมีทิศทางในการขยับมากขึ้นเนี่ยอีก 58% ซึ่งเขาบอกว่าตัวนี้เนี่ยจะทำให้การสั่นเนี่ยมันดีขึ้น เพราะมันมีพื้นที่ในการขยับตัวเนี่ยมากขึ้นนะคะในเรื่องของ OIS ซึ่งเราจะได้เห็นตัวอย่างในตอนรีวิวนะคะตอนนี้จะยังไม่เห็น ส่วนกล้องหน้านี่น่าสนใจมากนะคะกล้องหน้าเนี่ยจะให้ความละเอียดมาถึง 40 ล้านพิกเซลและเราอยากให้ผู้ชมได้ดูภาพที่เราไปถ่ายมาเหลือเกิน เอาถามกันแบบตรงๆนะกล้องตัวนี้แตกต่างจากกล้องของตัว Ultra กับตัวปกติเยอะไหม ตอบได้เลยว่าระดับที่เห็นได้ชัดเลยถ้าเกิดว่ามาวางเทียบกันนะคะ รูปนี้เนี่ยเป็นรูปที่ถ่ายแบบโหมด Night Portrait หรือว่าการใช้โหมด Portrait 1 การตัดขอบนะคะ คมชัดเนี่ยใกล้เคียงกัน แต่ว่ารายละเอียดของภาพเนี่ยต่างกันมาก ถ้าเกิดว่าจะให้เปรียบเทียบกันเลยนะคะ ว่าภาพนี้เนี่ยมีรายละเอียดที่ดีกว่าใช่ไหม ใช่นะคะการรับแสงที่ดีกว่า detail นะคะหรือว่ารายละเอียดที่เยอะกว่าเนี่ยน่าสนใจมากๆนะคะ ภาพเนี่ยถ้าเกิดว่าเอามาวางเทียบกัน ซึ่งเราจะได้ดูในรีวิวด้วยเนี่ยนะคะ จะเห็นเลยว่ามีความแตกต่างกันค่อนข้างจะเห็นได้ชัดเหมือนกันนะคะ ส่วนกล้องหน้าความละเอียด 40 ล้านพิกเซลเนี่ยก็คมซะแบบโอ้โหแต่รอบนี้เราชอบจริงๆนะคือความแบบความ skin tone อะความแบบ blur beauty ของเขาเนี่ยนะคะแม้ว่าความละเอียดจะเท่าเดิม แต่ว่าซอฟต์แวร์บอกได้เลยว่าไม่เหมือนเดิมนะคะ ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัดมากๆถึงมากสุดกันเลยทีเดียวนะคะ เรียกได้ว่าตอนนี้เนี่ยกล้องตัวนี้เนี่ยอาจจะเป็นกล้องที่ดีที่สุดตั้งแต่เคยจับมาแล้วก็ว่าได้ ยังไงเดี๋ยวต้องไปรอเปรียบเทียบถึงแต่ว่าตอนเนี้ยแต่บอกว่าทีมงานนดุดแล้วก็นดุดเนี่ยโอ้โหคือแบบว่าปันใจนะเธอปันใจให้ตัวนี้คือแบบโหดมากๆเพราะว่ามันคือแบบเฮ้ยนี่มันเหลือเชื่อมากเลยอะคือว่ากล้องมันจะอะไรมันจะดีเวอร์วังขนาดนั้นนะคะ นี่คือเรื่องที่ดีมากๆ อันนี้คือภาพนะคะกลางคืนที่เราถ่ายกันเข้าไปใช่ไหมคะความคมชัดของตอนกลางคืนนี่คือสุดๆเลยคือคมมากคมมากจริงๆนะคะ นี่คือซูมกันแบบตายไปข้างหนึ่งอะซูมกันแบบเนี้ยคมมากคมจัดๆเอาเป็นว่าเรื่องกล้องนี่เดี๋ยวเจอในรีวิวเนี่ยเดี๋ยวคุณจะหนาวนะว่าแบบโหเดี๋ยวนี้กล้องมือถือมันทำได้ขนาดนี้เลยเหรอคือทำได้ขนาดนั้นนะคะ Snapdragon 8 Gen 1 นะคะถูกนำมาใส่ในเครื่องนี้ Wi-Fi 6E นะคะถูกนำมาใส่ในเครื่องนี้แบตเตอรี่เนี่ยให้มาที่ 5,000 มิลลิแอมป์นะคะชาร์จเร็ว 45 วัตต์ แล้วก็รองรับชาร์จไร้สายที่ 15 วัตต์นะคะแล้วก็แน่นอนทั้ง 3 รุ่น ทนน้ำทนฝุ่นนะคะในระดับ IP68 และทั้ง 3 รุ่นนั้นสามารถใช้ตัวของ DeX Mode นะคะได้ทั้งหมดนะคะ ทั้ง 3 รุ่นเลยนะคะ สามารถใช้ DeX Mode ได้ แต่ว่าก็ต้องมีจอมารองรับนะคะ หรือว่ามีสายมาเสียบนะคะ ก็สามารถที่จะใช้งานได้ทั้งบน PC แล้วก็บนทีวีหรือมอนิเตอร์นะคะ ทั้ง 3 รุ่นเนี่ยสามารถทำได้ ซึ่งก็เหมือนเราพกคอมพิวเตอร์ย่อมๆ เครื่องนึงนั่นแหละ ไปทำงานด้วยกับเรา คุ้มค่าแน่นอนในเรื่องของฟีเจอร์ต่างๆ อันนี้น่าชื่นชมอยู่แล้ว วันนี้เรียบร้อยนะผู้ชมเราก็มาในแนวพรีวิวนะ บางคนบอกว่าพี่เหม็น test เกม test อะไรให้ดู อันนั้นเดี๋ยวไปรอดูตอนรีวิว ซึ่งจริงแล้ว Snapdragon 8 Gen 1เนี่ยมันแรงพออยู่แล้ว อันนี้เนี่ยแทบจะไม่ต้องเป็นห่วงอยู่แล้วนะคะ คราวนี้นอกจากจะเลือกที่ขนาดที่แตกต่างกันทั้ง 3 รุ่นแล้วเนี่ย ก็ตัว Ultra เนี่ยก็จะมีพวกวัสดุนะคะ มีการลดการสะท้อนแสง มี OIS ที่ดีขึ้นกว่าเดิม หรือว่ามี S Pen นะคะ พวกนี้ที่เข้ามาในการเติมเต็มให้กับความต้องการของคนว่าต้องการแบบไหนมากกว่ากันนะ ใครที่อยากจะได้นะคะ ทั้ง 3 รุ่นนี้เนี่ยเน้นมาเลยรอบนี้นะคะสำหรับตัวสโลแกนนะคะ break the rules หรือว่าแหกทุกกฎเกณฑ์นะคะแปลอย่างนี้แล้วกัน แล้วก็ Nightography นะคะหรือว่าการถ่ายรูปในตอนกลางคืนนั่นเองทั้ง 3 รุ่นเนี่ยก็เน้นย้ำมาค่อนข้างจะเต็มที่นะคะ แต่ว่าที่แบบดีจริง ๆ เลยเนี่ยคือตัว Ultra เนี่ยคือจัดเต็มหมดทั้งกล้องนะคะชิปเซ็ตจอภาพ S Pen ต่างๆเนี่ยคือจัดหนักจัดเต็มมากๆ เอาตรงๆนะ ถ้าอยากได้กล้องดีจริงๆเนี่ยคุณต้องเล่น Ultra แล้วคุณจะรู้เลยว่าวงการสมาร์ทโฟนตอนนี้พัฒนาเรื่องกล้องไปไกลมากขนาดไหนสำหรับ 22 22 plus แล้วว่ามันก็ดีขึ้นแหละ แต่ว่ามันเทียบกับ Ultra ไม่ได้ Ultra เนี่ยมันดีมากจริงๆ แต่ทั้ง 3 ตัวก็มีราคาที่แตกต่างกันออกไปสำหรับตัว Galaxy S22 นะคะ ตัว ROM 128 GB RAM 8 เนี่ยจะมีราคา 29,900 บาทนะคะ แล้วก็ ROM 256 GB เนี่ย RAM 8 เหมือนกันนะ 31,900 ในขณะที่ตัว Plus นะคะ เริ่มต้นคือ 34,900 เพิ่มเงินอีกแค่ 2,000 คุณรับ ROM 256 GB RAM 8 ไป แล้วก็ตัว Ultra นะคะจะมีทั้งหมด 3 ความจุเลยตั้งแต่ 128 GB RAM 8 นะคะ ตัวนี้ 39,900 บาท 256 GB RAM 12 43,900 บาท และตัวท็อปเลยนะคะ 512 GB RAM 12 47,900 บาทนะคะ เตรียมวางจำหน่ายเร็วๆนี้นั่นเองสำหรับตอนนี้นะคะที่สนใจทั้ง 3 รุ่นนี้นะคะ ก็จะมี trade-in ด้วยนะ ก็คือแบบเอาเครื่องเก่าไปแลกเครื่องใหม่ก็มี บางอันก็แล้วแต่โปรโมชั่นนะบางอันก็จะแบบซื้อปุ๊บอัปเกรดความจุเพิ่มเป็น2เท่าก็มีเหมือนกัน อันนี้เนี่ยเราว่าดีมากๆนะคะก็อย่างที่ย้ำนะคะว่าการถ่ายกลางคืนเนี่ยแล้วก็กล้องเนี่ยนะคะอยากให้ลอง Ultra ตัว Adaptive Pixel เนี่ยมันทำให้เลนส์สามารถรับแสงได้มากขึ้นนะคะ ดึงรายละเอียดดึงสีสันได้มากขึ้น ตัวเลนส์ป้องกัน flare ได้มากขึ้นอะไรแบบนี้เนี่ยคือแบบโอ้ค่อนข้างจะน่าสนใจไม่น้อยเหมือนกันค่ะอ่ะหวังว่าจะมีประโยชน์กันสำหรับวันนี้ลาฝันดีราตรีสวัสดิ์โอยาสุมิค่ะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย